สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Luck Walker นะสำหรับตรงนี้ไม่มีลิงก์ให้นะทุกคนเป็นเกมทดลองก่อนเปิดตัวนะสำหรับคลิปนี้นะเป็นเกมทดลองก่อนเปิดตัวอาจจะจ่ายหรือไม่จ่ายเพื่อนๆก็ได้เป็นค่ายเดียวกันที่ทำแอปจ่ายหนึ่งบาทนะทุกคนแค่เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดและสามารถถอนออกมาได้เลยนะสำหรับตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากทำการเล่นค้นหา ตามคลิปนี้ได้เลยนะทุกคน L U C K Y วัก W A L K E R นะทุกคน Luck Walker นั่นเองสำหรับแอปนี้นะทุกคนมาลุ้นกันดีกว่าว่าจะสามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้ไหมสำหรับแอปนี้เป็นแอปทดลองก่อนเปิดตัวคนเล่นเยอะมากนะทุกคนอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน กว่าคนนะสำหรับใครที่อยากย้อนไปดูสำหรับแอป หนึ่งบาทนะทุกคนที่เราสามารถถอนออกมาได้เลยเดี๋ยวแปะลิงก์มาให้ใต้ล่างคลิปนะเพื่อนๆลองไปดูแล้วกันนะเป็นค่ายเดียวกันนะตรงนั้นสามารถถอนได้จริงผมทำคลิปไปประมาณสองวันที่แล้วหลังจากทำคลิปนี้นะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าทำการกดคลิกที่เปิดได้เลยมาดูว่าจะสามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้ไหมนะทุกคน หลังจากที่เรากดคลิกเข้ามานะครับก็จะเจอแบบนี้นะขอแสดงความยินดีด้วยนะทุกคนทำการกดคลิกรับไปอ่านี่ก็จะรับมาแบบนี้ทำการกดคลิกที่เหรียญนะเฮ้ยมีแบบนี้โผล่ขึ้นมาแล้วนะทุกคนสำหรับแอปนี้นะทุกคนการถอนขั้นต่ำจะอยู่ที่หนึ่งบาทเหมือนกันเลยนะต้องมารอลุ้นนะว่าเงินหนึ่งบาทที่เราจะสามารถถอนออกมาจะสามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับตรงนี้นะเงินที่เราได้รับมาแค่เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดนะจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขั้นต่ำในการถอนจะอยู่ที่เท่าไหร่ทุกคนจะอยู่ที่หนึ่งบาทนั่นเองและครั้งที่สองที่เพื่อนๆสามารถถอนได้นะจะอยู่ที่ ห้าพัน บาทและครั้งที่สามจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองสำหรับตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆจะทำการเล่นจริงๆอ่ะทุกคนหนึ่งบาทนี่มีหวังอยู่นะที่จะสามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้แต่ตัวที่เป็น ห้าพัน บาทแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับตรงนี้นะครับไม่สามารถถอนออกมาได้แน่นอนนะทุกคนจำนวนค่อนข้างที่จะเยอะและก็อาจจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมเพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้นะทุกคนตรงนี้ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำการเล่นนะสำหรับใครที่จะทำการเล่นเกมนี้นะทุกคนที่เพื่อนๆดาวน์โหลดมาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตรวจเช็คดูดีๆนะว่าเกมนี้คุ้มหรือเปล่าสำหรับใครที่จะทำการถอนจากเกมนี้นั่นเองนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าสำหรับตรงนี้นะครับลองคลิกถอนออกมาดูนะทำการกดคลิกถอนนะสำหรับตรงนี้เพื่อนๆนะฮะทำการใส่เบอร์ True Money Wallet เข้าไปได้เลยนะทำการกดคลิกใส่เบอร์ True Money Wallet นะอ่าทำการใส่เบอร์ True Money Wallet กันดีกว่านะครับอ่าหลังจากนั้นตรวจสอบเบอร์ True Money Wallet ของเพื่อนๆให้ดีนะ หลังจากนั้นทำการกดบันทึกนะครับ กดนำไปใช้นะอ่านี่ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการบันทึกไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับตรงนี้จะมีเงื่อนไขบวกเพิ่มมาอีกนิดหน่อยนะครับโปรดรวบรวมฟองเหรียญครบสิบเหรียญเพื่อปลดล็อกนะทุกคนคำสั่งใช้งานถอนนั่นเองสำหรับตรงนี้ทำการกดคลิกไปที่วิดีโอนะก็จะมีขั้นตอนนะครับที่เพื่อนๆสามารถดูได้นะทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยในส่วนของตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องทำการดูวิดีโอให้ครบสิบครั้งนั่นเองนะทุกคนให้ครบสิบครั้งนะถึงจะสามารถถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet กันได้นั่นเองนะสำหรับเงื่อนไขที่บอกไปแล้วนะทุกคนมันยุ่งยากตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องเล่นก็ได้นะ หลังจากนั้นนะฮะทำการกดคลิกกาออกได้เลยนะกดปุ่มกาออกอีกครั้งมีปุ่มกาออกไหมทุกคนอ่ามีอยู่นะกดคลิกกาออกก็จะได้รับมาบวกเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบสาม เหรียญโอ้โหเยอะมากๆเลยนะทุกคนค่อนข้างที่จะเยอะมากๆอ่ะเดี๋ยวมาดูเหรียญของเรากันดีกว่าบวกเพิ่มไหมนะบวกเพิ่มมาเป็นหนึ่งนะครับทับสิบนั่นเองเงื่อนไขต่อไปนะครับที่เพื่อนๆสามารถทำได้นะก็ต้องทำการดูวิดีโอตัวที่เป็นเหรียญรองเท้าอ่ะทุกคนทางด้านซ้ายมือตัวอื่นไม่เกี่ยวเลยนะที่เป็นธนบัตรสีเขียวตรงนี้ผมไม่แนะนำนะทุกคนไม่ค่อยคุ้มนะไม่ค่อยคุ้มเหลือเกินนะอ่ะมาดูที่ชุดกันบ้างชุดขุดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญที่เราสามารถขุดได้ก็ไม่เกี่ยวกันนะตรงนี้เมนูหลักก็จะเป็นเมนูเดินนะรางวัลตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะทุกคนไม่เกี่ยวกับเรานะแล้วก็ชนะนะทุกคนเมนูชนะมีไหมเออมีอยู่นะสำหรับตรงนี้เอ้ยทำไมไม่โผล่ขึ้นมาเนี่ย อ่าตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นเมนูกอบกู้หรือเปล่านะตรงนี้น่าจะเป็นหน้าโฆษณานะสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าโฆษณาเหมือนกันนะครับสรุปแล้วนะทุกคนถ้าเพื่อนๆจะทำการเล่นนะจะต้องทำการดูวิดีโอให้ครบสิบครั้งนะถึงจะสามารถถอนออกมาได้นั่นเองนะและสำหรับใครที่จะทำการถอนอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะตรงนี้นะเดี๋ยวจะทำคลิปแยกอีกทีนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอทำคลิปแยกสำหรับการถอนให้อีกหนึ่งคลิปแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะมาแนะนำนะทุกคนสำหรับใครที่จะทำการถอนหนึ่งบาทมีหวังที่จะทำการถอนมันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นแต่ถอนค่อนข้างที่จะง่ายมากๆและ ห้าพัน บาทและ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับตรงนี้ไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำการเล่นนะมองว่าไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นั่นเองสำหรับใครที่จะทำการเล่นนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ทำการเล่นเกมนี้นะครับเพื่อนๆก็ พิจารณาดูดีๆแล้วกันสำหรับเกมนี้ไม่มีลิงก์ให้ต้องทำการดาวน์โหลดผ่าน Google Play Store พิมพ์ค้นหาเท่านั้นเพราะเกมนี้เป็นเกมทดลองก่อนเปิดตัวนั่นเองโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ